สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุรฮูดา วาโด รหัสนักศึกษา 406523014 สาขาวิชานวัตกรรมการพัฒนาชุมชน ฝึกประสบการณ์ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกรงปีนัง จากการที่ข้าพเจ้าได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกรงปีนัง ซึ่งได้รับผิดชอบด้านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในปัจจุบันกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจของชุมชน โดยเฉพาะด้านการจัดการกองทุนเพื่อให้สมาชิกกู้ยืมไปพัฒนาคุณภาพชีวิต อย่างไรก็ตามปัญหาที่พบเจอคือ การบันทึกข้อมูลของการกู้และการชำระยังไม่เป็นระบบ ขาดความแม่นยำ และตรวจสอบย้อนหลังได้ยาก ดังนั้น ผู้จัดทำจึงได้คิดค้นนวัตกรรมสมุดบันทึกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีด้วยระบบดิจิทัลให้กับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกรงปีนัง เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานการชำระหนี้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนสามารถติดตามยอดหนี้และวางแผนการชำระหนี้สมาชิกลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 2. เพื่อให้ลูกหนี้สามารถตรวจสอบยอดหนี้คงเหลือของแต่ละบุคคลเพื่อชำระตามสัญญา ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาบริบทในหน่วยงานและปัญหา จากการศึกษาบริบทของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกรงปีนัง พบว่าการดำเนินงานด้านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง แต่ยังมีข้อจำกัดที่จำเป็นต้องแก้ไข คือระบบการจดบันทึกการกู้และการชำระหนี้ยังใช้สมุดและกระดาษเป็นหลัก ทำให้เสี่ยงต่อการสูญหาย ขาดความแม่นยำ และใช้เวลามากในการสรุปยอด ขั้นตอนที่ 2 ปรึกษาอาจารย์และผู้ดูแลในการฝึกประสบการณ์ พร้อมนำเสนอหัวข้อนวัตกรรม ขั้นตอนที่ 3 การสร้างนวัตกรรมสมุดบันทึกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีด้วยระบบดิจิทัล 1. เข้าสู่ระบบ Google กดที่ Sign In โดยใช้อีเมลของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หลังจากเข้าสู่ระบบเสร็จแล้ว กดปุ่มถัดไปเพื่อทำการป้อนรหัสผ่าน หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบ 2. หลังจากเข้าสู่ระบบ Google เสร็จแล้ว ให้กดที่ Google App ด้านบนขวาจะปรากฏหน้าต่างรายการต่างๆ แล้วกดไปที่ Drive 3. หลังจากเข้า Drive ให้กดที่บวกใหม่ แล้วเลือก Google Sheet 4. หลังจากเข้า Google Sheet แล้วให้ตั้งชื่อ Space และเพิ่มชีต 5. หลังจากนั้นจะสร้างตารางเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกเป็นข้อมูลโดยรวมของโครงการ เช่น ชื่อโครงการ ผู้เสนอโครงการ ตำบล ยอดเงินกู้รวม เริ่มสัญญา สิ้นสุดสัญญา และเบอร์โทรศัพท์ ส่วนที่ 2 เป็นตารางบันทึกหนี้รายบุคคล ในตารางจะมีข้อมูล เช่น งวดที่ ชื่อสกุล จำนวนเงินกู้ วันที่ชำระ จำนวนที่ชำระ ยอดคงเหลือ และหลักฐาน ส่วนที่ 3 จะเป็นตารางสรุปยอดรวมโครงการ ในตารางจะมีข้อมูล เช่น งวดที่ ยอดเงินต้น ยอดที่ชำระ และยอดเงินคงเหลือ 6. หลังจากสร้างตารางเสร็จแล้ว เพิ่มสูตรในตารางส่วนที่ 2 ในคอลัมน์ยอดคงเหลือ โดยใช้สูตร เท่ากับจำนวนเงินกู้ ลบ SUMIF วงเล็บชื่อผู้กู้ จุลภาคจำนวนเงินที่ชำระ วงเล็บ โดยใช้สูตร เท่ากับไฮเปอร์ลิงก์วงเล็บฟันหนู ลิงก์ไฟล์ วงเล็บ อันประกาศ และตั้งชื่อที่จะให้แสดงในคอลัมน์ 7. หลังจากเพิ่มสูตรเสร็จแล้ว ให้กดไปที่แชร์เพื่อเพิ่มอีเมลของเจ้าหน้าที่ แล้วกดตัวเลือก เลือก Indicator หลังจากนั้นให้กดส่ง 8. หลังจากเพิ่มอีเมลเสร็จแล้วให้กดที่แชร์แล้วไปที่การเข้าถึงทั่วไป เลือกทุกคนที่มีลิงก์ หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้น 9. หลังจากสร้างสมุดบันทึกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีด้วยระบบดิจิทัลแล้ว นำลิงก์ไปสร้าง QR Code โดยไปที่แชร์ แล้วกดคัดลอกลิงก์ ขั้นตอนที่ 4 สร้าง QR Code ไปที่ Google พิมพ์คำว่าสร้าง QR Code แล้วตั้งชื่อ QR Code และวางลิงก์ที่คัดลอกจาก Google Sheet หัวหน้าคะนวัตกรรมของหนูเป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็มีข้อเสนอแนะอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณมหาลัยราชภัฏยะลานะคะที่ส่งน้องดามาฝึกงานที่อำเภอกรงปีนังนะคะก็วันนี้น้องได้ทำในส่วนของนวัตกรรมสมุดบันทึกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีด้วยระบบดิจิตอลนะคะซึ่งก็จากของ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกรงปีนังนะคะจะมีปัญหาในเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมหนี้นะคะก็ ผลจากการที่น้องเขาได้ทำสมุดบันทึกหนี้เนี่ยค่ะจะได้เห็นในเรื่องของการตรวจสอบลูกหนี้ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้โดยที่ผู้ที่สามารถปรับใช้ได้มีทั้งเจ้าที่พัฒนาชุมชนเองนะคะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มเองที่จะได้ตรวจสอบได้ทราบถึง ยอดหนี้ของตัวเองนะคะก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมและก็สามารถนำมาใช้ได้จริงค่ะ
กยาจากนวัตกรรมที่ได้ทำเป็นไงบ้างคะ
ค่ะนะคะ จากนวัตกรรมที่น้องฝึกงานนะคะ นางสาวนูดาวาโด ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะคะ ที่ลูกหนี้สามารถนำบาร์โค้ดมาสแกนแล้วเห็นยอดของแต่ละเดือน ของแต่ละคนที่เป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ จากยอดใหญ่ โดยสามารถเข้าไปดูในบาร์โค้ดที่น้องเขาทำขึ้นมา ซึ่งโดยปกติแล้วทางสำนักงานพัฒนาชุมชน ของเราก็ จะดูเข้าไปในระบบก็คือจะเห็นภาพรวมว่า เดือนนี้มีการชำระเข้ามาแต่ไม่ได้แยกว่า ใครจ่ายเข้าไปนั่นเป็นภาพรวมใหญ่ก็ไม่รู้เลยว่าใครจ่ายเข้าไป เพราะว่าชื่อที่จะเข้าไปตรงนั้นจะเป็นแค่ชื่อประธานนะคะ แต่ตรงนี้น้องเขาสามารถนำ นวัตกรรมที่น้องเขาทำขึ้นก็คือ เป็นรายคนไปได้เลยว่ายังมีหนี้เท่าไหร่และมีการจ่ายเข้าไปเท่าไหร่และเหลือเท่าไหร่ ก็ดูแล้วว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีสามารถนำมาปรับใช้ในกับงานพัฒนาชุมชนของเราได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กะนวัตกรรมสมุดบันทึกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้หนี้ของเราเราสามารถดูผ่านแอปนี้ได้ ทำให้รวดเร็ว และเราสามารถรู้ยอดคงเหลือในแต่ละครั้งของเราได้ค่ะ ดีมากค่ะ อีกอย่างทำให้เราสะดวกไม่ต้องเดินทางไปอำเภอเพื่อไปเช็คยอดหนี้ของเราค่ะ